สนับสนุนโดย Beauty James Beauty Heritage Craftsmanship แคร์ทุกชีวิต สี ที โอ เอ Organic Care น้ำปลาพริกทิพรสอร่อยง่ายกว่าที่เห็นแค่มีน้ำปลาพริกทิพรสก็อร่อยครบรส
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
ข่าวใส่ไข่
สด
ใหม่
ให้เยอะ
โอเคมิ้นวันนี้สดใสเหมือนกัน
ต้อนรับปีใหม่
ปีใหม่ก็ยังต้องอ่านข่าวอยู่
ใช่ค่ะ
ไม่เราไม่รู้วันวันหยุดอยู่แล้ว
มิ้นอยู่ข้ามปีมาตั้งแต่สามสิบเอ็ดแล้วค่ะ
นั่นแหละชีวิตมันจะดีถ้าเราทำงานข้ามปีเนี่ยมันจะแบบไม่มีวันหยุดเนาะนะเอาจริงๆ
ไม่อวยพรหน่อยสิ
นะฮะปีใหม่แล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันแรกเราก้าวสู่ปีที่ ดูทุกคนถ้าบอกว่าถ้าสมมติคือสองร้อยสี่สิบปีไทยเท่ากับหก สี่ ยี่สิบสี่เท่ากับประเทศไทยของเราที่เราพำนักอาศัยอยู่ถิ่นกำเนิดของเราเนี่ยครบสี่รอบในเดือนเมษายน
อ๋อสี่รอบ
ที่จะต้องมูอ่ะสมมติเขาบอกจะจะมูยังไงมูศาลหลักเมือง
โอ้ส่วนใหญ่ค่ะแบบเปลี่ยนข้ามปีเขาก็จะไปไหว้ศาลหลักเมืองกันเนาะ
เขาว่าอย่างนั้นแต่เราโอเคแหละทุกทุกปีเราจะเป็นหมอช้างหมอลักษณ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะปีนี้มีหมอ
แต่เดี๋ยวกลับมาจะเล่าให้ฟังว่าสินแสคนหนึ่งที่อยู่ในข่าวเขาออกมาพูดเรื่องนี้ว่ายังไงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
ไปครบธงชาติก่อนค่ะ
จะไปให้ถึงฝันต้องฟิตออกกำลังกายสม่ำเสมอทานในปริมาณที่พอเหมาะนับแคลอรี่เอาเข้าก็ต้องเอาออก จุดสูงสุดของความฝันคือตอนที่เราทำให้มันเป็นจริง
เคียงข้างเพื่อทุกเป้าหมายของคุณ
ฟิตเน่
ฟิตเน่สูตรเพิ่มสมุนไพรสองชนิดยาชงสมุนไพร อาร์ ที กลิ่นสตรอเบอรี่ตราฟิตเน่หอมดื่มง่ายช่วยระบายเมื่อมีอาการท้องผูกห้ามใช้เป็นยาลดความอ้วนหรือยาลดน้ำหนักอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
น้ำดื่มคุณภาพต้องเข้าถึงคนไทยทุกคน สดชื่นทั่วทิศ คุณภาพทั่วไทย น้ำดื่มคริสตัลน้ำดื่มคุณภาพจากผู้ผลิตที่ได้มาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ
คิว พี น้ำสลัดไม่ว่าจะเป็นสลัดผัดหมักราดจิ้มผมก็ทำให้รสชาติอร่อยขึ้น และน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ด คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
คิว พี
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
เบรกก่อนเคารพธงชาติที่เราก็คุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยเฉยๆ
ใช่
ขอ